ครับก็การพิจารณาครั้งนี้ก็คือการประชุมกกพในวันนี้ก็เอาเรื่องทั้งหมดเอาคอมเมนต์ทั้งหมดของอนุกรรมการเข้ามานะครับก็อนุกรรมการที่เป็นตัวแทนสภาอุตสาหกรรมกับสภาหอการค้าก็ไม่ได้แสดงความเห็นใดๆใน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 การประชุมนะเพียงแต่ว่าอนุกรรมการที่ถามก็คือส่วนใหญ่เป็นเรื่องของอนุกรรมการที่เราให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ก็จะถามเรื่อง แอล เอ็น จี เรื่องอะไรต่างๆนะครับก็มาเข้าไปที่ประชุมวันที่ยี่สิบสี่นะครับถัดไปครับ อ่าก็ก็มาพิจารณาเป็นอยู่สองอันก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือจะเอาไปรับฟังความเห็น เหมือนเดิมหรือจะนั่นอ่าจะเอาไปดำเนินการเลยอ่าอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้อันนี้นั่นไปแล้วเข้าแล้วมีมติอันเดียวแล้วผมกำลังจะแจ้งมติอยู่พอดีก็คือกกพบอกว่าเอ่อเห็นชอบเลย เห็นชอบตัวนี้เลยนะไม่ต้องรับฟังความเห็น นะเพียงแต่ว่าให้สำนักงานเนี่ยนำเหตุผลต่างๆทั้งหมดเนี่ย เอามาโพสต์ลงเว็บเพื่อเพื่อให้ประชาชนรับทราบและไม่ต้องนำเข้ามาให้ที่ประชุมกกพอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นชอบเห็นชอบในอัตรานี้เลยนะก็คือเป็น ก็คือในอัตรา สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะฮะหรือ เอฟ ที เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับตามตามที่กกพเสนอมาครับก็เพียงแต่ว่าให้เอารายละเอียดต่างๆไปโพสต์ในเว็บถึงซีรีส์การทำงานต่างๆซีรีส์การพิจารณาหน่วยงานต่างๆพิจารณายังไงยังไงนะแล้วก็ ตามนี้เลยแล้วเดี๋ยวทางสำนักงานกกพก็ จะมีหนังสือแจ้งไปที่การไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง จริงๆเราบอกงี้นะครับว่า เอฟ ที เราเนี่ย เราไม่ได้เปลี่ยนสมมติฐาน สมมติฐานต่างๆถูกพิจารณาในครั้งที่แล้ว และมีการรับฟังความเห็นแล้ว ส่วนครั้งนี้เป็นการพิจารณาข้อเสนอของกฟผ ที่ลดการจ่ายคืนหนี้ลงจาก สามสิบสี่ จุดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ลงเหลือ สิบแปด เจ็ดสตางค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พิจารณาแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนสมมติฐานเปลี่ยนแค่ในส่วนของกฟผซึ่งกฟผเป็นผู้เสนอเข้ามาเอง นะก็ก็ลดตรงนี้ให้เพราะฉะนั้นกระบวนการรับฟังความเห็นเนี่ยก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเพื่อให้มันสมบูรณ์เราก็จะ นำรายละเอียดต่างๆโพสต์ลงเว็บให้ ให้ให้ให้ประชาชนทราบนะก็ก็คือกกพพิจารณาวันนี้แล้วจบแล้ว ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ไม่ได้รับฟังความ
ครั้งนี้ต้องผมต้องเรียนอย่างนี้นะ เราไม่เคยพิจารณาสองครั้ง ครั้งแรกคืองวดที่แล้วถ้าจำได้งวดที่แล้วเนี่ยมันถือว่ามีมติกพช ถือว่ามีมติกพช อันนั้นก็ก็ไปตามกฎหมายตามอะไรเลย แต่อันเนี้ยมันไม่ได้มีมติกพชทางนโยบายมันเป็นข้อเสนอของกฟผแต่ข้อเสนอของกฟผครั้งเนี้ยมันก็ไม่ได้กระทบสมมติฐานต่างๆในการดำเนินการ เพียงแต่ว่าลดในส่วนที่ตัวเองจะได้คืนก็พิจารณาแล้วว่าไม่ก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรก็ไม่กระทบอะไรกระทบอยู่คนเดียวคือกฟผแต่กฟผเขายินดีก็มีพี่มีอะไรพูดพูดเลยครับ
ก็ ผมผมว่าการ การดำเนินการครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะฮะท่านท่านรองเลขาครับก็คือว่าในแง่ของกระบวนการรับฟังความเห็นเนี่ยก็มีการรับฟังความเห็นไปแล้วสมมติฐานก็อยู่ในเอกสารที่รับฟังความเห็นทั้งหมดเพราะฉะนั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมก็ถือว่ามีการรับฟังความเห็นโดยถูกต้อง แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของภาระรายได้ค้างรับจากค่า เอฟ ที ที่จะเก็บไปคืนกฟผ.ซึ่งกฟผ.เป็นผู้เสนอเข้ามา เพราะฉะนั้น การรับฟังความเห็นเนี่ยก็ ไม่ใช่สิ่งที่ว่าคือความเห็นเนี่ยถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงปัจจัยนำเข้าในการคำนวณเช่นเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลง สมมติฐานเรื่องราคาแก๊สเรื่องอะไรทั้งหมดหรือว่าทำโหลดใหม่อะไรพวกนี้ถ้าอย่างนั้น ขาดขั้นตอนเรื่องการรับฟังความเห็นใหม่ไม่ได้ แต่ครั้งนี้ สมมติฐานทั้งหมดเนี่ยท่านรองชี้แจงแล้วครับว่าเอ้ยท่านเลขาครับขอเอา จะลดตำแหน่งแล้ว
อ่าได้ครับผมเสริมเสริมมาท่านรองด้วยครับคือสมมติฐานเราไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ในส่วนที่กฟผ.เสนอเข้ามาในการคืนหนี้ของตัวเองอันนี้หนึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรอันที่สองเนี่ยเราก็พยายามอาจจะถามหน่วยงานซึ่งเป็นเจ้าของกฟผ.ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังสำนักหนี้สาธารณะอะไรที่ต่างๆที่มาทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็บอกว่าก็ยินดีที่กฟผ.จะช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้แต่ก็มีข้อสังเกตให้พึงระมัดระวังอะไรบางอย่างนะซึ่งเราก็รับอันนี้เข้ามาแล้วก็คงจะมาประสานกับกฟผ.เรื่องเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดสำหรับรอบถัดไปครับ
ปกติ ครับ
อะไรเป็นข้อสังเกตที่ต้องให้พิจารณา
อ่ะก็คือให้ดูราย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 จ่ายต่างๆนะอย่าให้มันผิดพลาดแล้วก็อย่าเกิดเขาเรียกอะไรทำให้เครดิตเรตติ้ง มันเสียนะเพราะบริหารมันเป็นเรื่องของการบริหารเงินสดนะเป็นเรื่องของการเงินลงทุนเงินในการใช้หนี้เพราะว่ามีการเงินกู้เข้ามาบางส่วนเข้าใจว่าอาจจะมีบางส่วนต้องคืนต้องคืนเขาเดี๋ยวรายละเอียดให้ให้พี่เต้ลองลอง ชี้แจงนิดนึงได้ไหมครับ
ก็ยอดยอดเงินกู้พอดี ซี เอฟ โอ ติดประชุมนะครับก็เลยเป็นตัวแทนนะครับ ก็ลักษณะของการกู้เนี่ยแล้วก็ยังยืนยอดตัวเดิม ก็คือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบวกกับ แปดหมื่นห้าพัน ล้าน ก็เป็นวงเงินทั้งหมดที่จะกู้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านนะครับ นอกจากนี้กฟผ.ก็ได้เปิดวงเงิน credit line ไว้เป็นกรณีฉุกเฉินว่าถ้าเกิดต้องการเงินเนี่ยเปิดวงเงินไว้อีก สามหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นคาดว่า กระแสวงเงินที่เปิดเผื่อไว้เนี่ยก็น่าจะมาช่วยไอ้ตัวที่ลดลงไป ตัวที่ลดลงไป สี่พันหกร้อย กว่าล้านเนี่ย
Thank ติแล้วครับ จังหวะเลี้ยว จังหวะเลี้ยวแล้ว สัญญาณไฟเขียวผมผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นจริง ๆ ครับ พูดได้แค่มองไม่เห็นจริง ๆ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเราได้คุยกับทางคนขับรถขสมกคันนั้นหรือยังเขาเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับและคุยกัน เขาก็ เขาก็ยินดีที่จะชดใช้
อืม
รับผิดชอบรับผิดชอบทุกอย่าง ตั้งแต่เบื้องต้นก็เขาก็ช่วยจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้
เรายัง เจ็บแค้นไหมหรือยังไงไหมหรืออโหสิกรรมแล้ว
ถามว่า ป้าเป็นคนปฏิบัติเนาะ มันเป็นวิบากกรรมของคนเรา เขาฝ่ายเขาเขาก็มีกรรมที่ต้องมาเจออย่างนี้เราก็เสียชีวิตก็คือกรรมกรรมของของหลานเราเอง ทั้งที่ เขาก็ทำบุญเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็อโหสิให้กับคนขับกับกระเป๋ารถเมล์ไปแล้ว อโหสิให้เขาไปแล้วว่าป้าไม่ติดใจอะไร
อยากถามเรื่องการใช้ชีวิตของคุณคุณคุณป้ายุพินนะครับว่าปกติเขา
ค่ะ คือ คือคือป้าป้าเป็นอาเนี่ย เราเกิดมาใกล้ๆเคียงกันก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งอยู่มาเรื่อยๆก็ป้าแต่งงานเขาไม่แต่ก็ก็อยู่กับป้ามาตลอด
อืม
ไม่ไปไหนก็ไปด้วยกัน ทุกอย่างอยู่ด้วยกัน
อย่างช่วงที่ผ่านมาป้าเอ่อคุณป้ายุพินเขาก็เดินเหินปกติไม่ได้เดิน
ปกติค่ะปกติเขาจะเมื่อห้าปีที่แล้วเขาผ่าเข่าเปลี่ยนเปลี่ยนเข่า เปลี่ยนสะบ้าเข่าห้าปีที่แล้วในตัวเขาไม่มีโรคอะไรเลยไม่เคยกินยาอะไรนอกจากยาดมยายาหอม เป็นคนแข็งแรง
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงลิมาประเทศเปรูเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ว่ากระทรวงยุติธรรมเปรูออกแถลงการว่านายอเลฮาโด โตเลโด อดีตประธานาธิบดีเปรู เดินทางจากสหรัฐกลับมายังกรุงลิมาเมื่อวันอาทิตย์ และศาลมีคำพิพากษาให้คุมขังอดีตผู้นำวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ในเรือนจำบาบาดิโย ชานกรุงลิมาเป็นเวลา สิบแปด เดือน ก่อนเริ่มกระบวนการไต่สวนอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการฟอกเงินและการคอร์รัปชัน ทั้งนี้เรือนจำแห่งดังกล่าวเป็นสถานที่เดียวกับอดีตผู้นำอีกสองคนกำลังรับโทษจำคุกอยู่เช่นกัน นั่นคือนายอาเปโต ฟูจิโมริ และนายเปโด กาติโย อย่างไรก็ตามทนายความของโตเลโดกล่าวว่าจะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีการพิจารณาอนุญาตให้เป็นการกักขังบริเวณที่บริเวณบ้านแทน เนื่องจากลูกความมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ สำหรับคดีของโตเลโดนั้นอัยการของเปรูกล่าวว่าเกิดขึ้นในช่วงของการดำรงตำแหน่งระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเป็นการรับสินบนมูลค่า สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาท โอเดเบส ซึ่งเป็นบริษัทก่อสร้างข้ามชาติขนาดใหญ่ของลาตินอเมริกา เป็นสำนักงานใหญ่อยู่ในบราซิล เพื่อให้ได้รับสัมปทานโครงสร้างการก่อสร้างทางด่วนสายหนึ่งในเปรู หลังจากหมดวาระไม่นาน โตเลโดเดินทางไปยังสหรัฐ โดยในเวลานั้นได้รับเชิญให้เป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยหลายแห่ง จนกระทั่งรัฐบาลเปรูประกาศเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าโตเลโดมีสถานะเป็นผู้ร้ายหนีคดีและเดินทางไปยังสหรัฐทั้งที่มีหมายจับติดตัวและก็มีการขอให้รัฐบาลวอชิงตันส่งตัวโตเลโดในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งเจ้าหน้าที่ของสหรัฐจับกุมอดีตผู้นำเปรูได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online